你好สวัสดีค่ะทุกๆคุณ你们好吗ช่วงนี้สบายดีไหมคะ你们好吗今天我们要来学习中文วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันแล้วนะ看一看我们今天学什么มาดูหน่อยว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันนะคะทบทวนก่อนนะคะทบทวนก่อน复习今天我们先复习ทบทวนนะ我的一天ปะวันหนึ่งของฉันนะคะใครจำได้ว่าวันหนึ่งของฉันมีคำอะไรบ้างอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนแล้วนะคะวันนี้เรามาทบทวนก่อน今天来复习我的一天 OK，那我们来看一下生词 โอเคทุกคนมาพูดเสียงดังๆตาม老师นะคะเรามาทบทวนก่อนพูดเสียงดังๆตาม老师นะคะ起床起床ตื่นนอนนะคะ起床โอเคต่อไปทุกคนมาเสียงดังๆตาม老师นะคะ刷牙刷牙刷牙洗脸ทุกคนมาตาม老师พูดเสียงดังๆตามนะคะ洗脸洗脸真棒我们下一个上学上学ทุกคนพูดดังๆนะ上学ไปเรียนไปโรงเรียนนะคะแล้วก็เลิกเรียนแล้ว放学放学放学跟老师读洗澡洗澡洗澡真棒我们下一个睡觉跟老师读哦每个人跟老师读很大声的读อ่านเสียงดังๆนะคะ睡觉睡觉。
熊，熊，熊。OK，跟老师继续读。急忙，急忙，急忙。真棒！我们继续。穿，穿，穿。真棒！อ่านตาม老师นะคะ叫叫叫真棒！跟老师读笑หัวโลนะคะ笑笑ต่อไปเรามาฝึกสนทนา ทุกคนเปิดหนังสือหน้าที่8ค่ะ หน้าที่8นะคะ เรามาฝึกสนทนากัน说一说我们来说一说มาฝึกกันนะคะ ดูเด็กหญิงกับเด็กชาย คุยเรื่องอะไรกันนะคะ ทุกคนเปิดหนังสือแล้ว แล้วก็อ่านตามเหล่าชื่อนะคะ พูดเสียงดังๆ โอเค มาเลยค่ะ你早上几点起床？你早上几点起床？ตอนเช้าคุณตื่นนอนกี่โมง มาพูดตามเหล่าชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ你早上几点起床？ดูเด็กชายตอบว่ายังไง我早上6点起床。ตามเหล่าชื่อนะคะ我早上6点起床。ตอนเช้าฉันตื่นนอน6โมง我早上6点起床。你们真棒。OK，我们下一个哦。เด็กชายกับเด็กหญิงคุยอะไรต่อนะคะ ทุกคนตามเหล่าชื่อนะคะ你几点吃早饭？你几点吃早饭？คุณกินข้าวเช้ากี่โมง你几点吃早饭？
ดูเด็กหญิงตอบว่ายังไงนะคะ ทุกคนมาตาม老师นะคะ我七点吃早饭。我七点吃早饭。ฉันกินข้าวเช้า7โมง我七点吃早饭。真棒！我们下一个ต่อไปนะคะ ดูว่าเขาคุยอะไรกันทุกคนมาพูดเสียงดังๆตาม老师นะคะ你几点上学？你几点上学？คุณไปเรียนกี่โมง你几点上学？ดูว่าเขาตอบยังไงนะคะ ทุกคนมาพูดดังๆพูดเสียงดังๆตาม老师นะคะ我早上7点半上学。我早上7点半上学。ฉันไปเรียนตอนเช้า7โมงครึ่ง我早上7点半上学。เก่งมากเลย你们真棒 <laughs> โอเค งั้นตอนนี้ทุกคนเอาแบบฝึกหัดออกมานะคะแบบฝึกหัด เปิดถึงหน้าที่7ค่ะ เอาแบบฝึกหัดออกมานะคะ เปิดถึงหน้าที่7วงกลม เดี๋ยว老师จะพูดคำศัพท์ แล้วก็ทุกคนดูรูปภาพแล้วก็วงกลมนะคะ ถ้า PowerPoint รูปภาพ老师ไม่ชัดเจน ก็ทุกคนดูของหนังสือตัวเองนะคะ ดูของแบบฝึกหัดหนังสือมีรูปภาพนะคะ โอเค พร้อมๆยังพร้อมๆหรือยัง老师มาพูดแล้วนะคะ โอเค เริ่มแล้วนะคะคำที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งดูรูปภาพดีๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง洗脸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 รูปไหน รูป A 洗脸หรือรูป B 洗脸หรือรูป C นะคะ รูปไหนคะ โอเค วงกลมเลย洗脸โอเค老师เฉลยแล้วนะคะ โอ้รูปภาพ B เองรูปภาพ B 洗脸ทุกคนถูกหรือยัง ต่อไป老师พูดข้อที่สองแล้วนะคะ ข้อที่สองฟังดีๆค่ะ上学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 รูป A หรือรูป B หรือรูป C 上学วงกลมเลยค่ะทุกคน โอเค老师เฉลยแล้วนะคะ รูป C รูป C คือ上学โอเค ต่อไปเรามาดูข้อที่3ข้อที่3นะคะ ฟังดีๆค่ะทุกคน洗澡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 รูปไหนรูป A 洗澡รูป B 洗澡หรือรูป C คือ洗澡洗澡โอเค ทุกคนวงกลมเลยค่ะ มา老师เฉลยแล้วค่ะ อ๋อรูป C รูป C 洗澡เก่งมากเลย คิดว่าทุกคนถูกนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อที่4นะคะ ฟังดีๆค่ะ ข้อที่4起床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 รูปไหนรูป A 起床รูป B 起床รูป C 起床รูปไหนคะ โอเค ทุกคนวงกลมกันเลยนะคะ起床มาเราชื่อเฉลยแล้วค่ะ โอเครูป B 起床วงกลมเสร็จหรือยังทุกคน ถูกต้องกันหมดไหมคะ โอเค งั้นต่อไปเราซื้อต้องสั่งการบ้านแล้วนะ ต่อไปเราไปเปิดถึงแบบฝึกหัดหน้าที่9นะคะ เปิดอีกหนึ่งหน้าค่ะ หน้าต่อไปเป็นการบ้านนะคะ หน้าที่9เรามาดูนะหน้าที่9การบ้านทำยังไง เขียนย้องเส้นก่อนนะคะย้องเส้นก่อน แล้วก็เขียนตัวจีนในวงเล็กข้างบน พิงยินเขียนเส้น เขียนขีดเส้นนี้นะคะ ดูเหมือนตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนี้อันนี้คือสีเจ้าใช่ไหมคะสีเจ้า แล้วก็เขียนตัวจีนย้องเส้นสีเจ้าเสร็จแล้ว เขียนตัวจีนวงเล็กข้างบนนี้ แล้วก็เขียนพิงยินในเส้นค่ะ โอเค เข้าใจหรือยัง อันนี้เป็นการบ้านนะคะทุกคน เก่งมากเลย งั้น การบ้านทำเสร็จแล้ว การบ้านทำเสร็จแล้วต้องส่งในไลน์ให้เหล่าชื่อตรวจนะคะ เหล่าชื่อจะให้คะแนนค่ะ ส่งในไลน์ให้เหล่าชื่อนะคะ โอเค งั้นวันนี้เราเรียนถึงนี้นะคะ เราวันนี้เรียนจีนถึงนี้แล้วนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ ครั้งหน้าค่อยเรียนต่อนะคะ再见再见นะทุกคน